ทุกคนได้ยินเสียงไหม
เนี่ย
ฟู ยางแตกครับรถ
มา มา
โอ้โห ดีนะกดดันแล้วปอ
ถ้ามันกดดัน
โอ้สวยจัดสวยจัดโอเคครับ
โอ้ยค้างธงอีกแล้วค้างธงอีกแล้ว
เลขหก โอ้โหนี่
สวยโอ้ยเข้าไปแล้ว โหยมาอีกแล้ว
ลงแล้วเนี่ย
โหยมาอีกแล้ว
เขาบอกให้ดีใจ เย้ สวัสดีครับ
ดีครับ
กลับมาพบกันแล้วเอ้ยกำลังใจยังมีอยู่ เรา
The Match Season สาม
ไม่ใช่ <laughs> ยังไม่จบ
จบแล้ว
ครั้งที่แล้วปอยอมแพ้ไปแล้วนะครับเรามาอยู่กันที่
มันจบ
bangpakongriverside พบกับ The Match Series ซีซั่นที่สองยังซีซั่นที่สองอยู่แมตช์ที่สี่ตอนนี้คะแนนหลังจากที่โฮลอินวันไปในแมตช์ที่แล้ว ผมนำปออยู่สองต่อหนึ่งครับ
ไม่มั่นใจมากมาก
<laughs> เรามาพบกันนะครับว่าวันนี้จะเป็นไงไปเรามาอยู่กันที่หลุมหนึ่งนะครับเป็นพาสี่ กว้างๆตรงๆ โอ้โห พุ่งเป็นจรวด โคตรสวยกี้ความแค้นนิดนึง
โอ้ย
จะรอดยังเช้าอยู่ ไม่เป็นไรครับ
ใต้ต้นไม้เลย
เริ่มไม่ดีนะ
ดี ดูใช้ได้นะ เฮ้ยเด้งขึ้นไป สวยจัด ค้างธง ค้างธงแล้ว
ลงไปแล้ว เอ้ยลูกหายอีกแล้วเหรอ ลูกหายอีกแล้ว ยังเข็ดอยู่นะกินข้าวกับปอปอมันก็หน้าบึ้งหน้าบูดนะครับช่วงนี้ เลี้ยวไหม ไม่เลี้ยวอะสิ ออนขวาอยู่ได้อยู่ได้พัตเบอร์ดี้ได้พัตเบอร์ดี้
เพราะ eagle ไปแล้วไง
<laughs> เมื่อกี้เลขหกเหมือนกันนะ
มันจะลงทุกหลุมไม่ได้ วันนี้อาจจะจบเร็วนะ
เสื้อสวย อ่าโอเคใช้ใหญ่แล้วเบอร์ดี้เพื่อขึ้นนำหนึ่ง up ตั้งแต่หลุมแรก
โอเค
อ้าวน้ำค้างอ๋อเมื่อกี้เขาให้ mark ผม เมื่อกี้เขาให้ mark ผมอ่าผม mark ให้
แต่มันยังไงก็ก็ลงวะช่วงนี้
แรงไปปะวะ
เฮ้ยโหให้ก็ไม่ได้เนี่ยอันเนี้ย
ขอโทษนะครับเช้าอยู่ขอโทษขอโทษขอโทษ ไม่เหลือ จบหลุมหนึ่งไปครับ
กลับบ้านนะ
ปอนำ หนึ่งอัพ
เดี๋ยวก็โฮนวันใส่ก็ชนะอีก
คือเรากลัวเขาเสียขวัญไม่ใช่เลยหรอกหลุมสองครับตอนนี้โอ้โหเริ่มมาปอขึ้นนำเร็วเลยพาสี่ตรงๆอีกแล้วครับสามร้อยเก้าสิบสามหลาแมตช์ที่แล้วเราไม่มีเสมอกันเลยสักหลุมนะเราจะรักษาเทรนด์ไปเรื่อยๆ
เอาลง
โอเค เข้าป่าไปยังเออขอบคุณที่ได้ให้ดูนะ
ใช่เลย
tee off ป่ะ
tee off ที่เดียวกันครับ
กลัวมันโกง เหลือร้อยสามสิบหลา
ใช้เหล็กหกนะครับ
<laughs> ตอนนี้ทุกทุกระยะใช้เหล็กหก โอ้โห ไปไป ไปหน่อย
ถ้าถึงก็สวย
ไปหน่อย อ่อนนะ โอเคครับ
โอ้ยค้างธงอีกแล
เลขหก้ครับเลขหกทางไหนแล้วเนี่ย
ว
ขวา
ขวาแล้วกัน
คนดูหลบหน่อยนะครับ โอ้โหเก่งเว้ย โอ้โห
เฮ้ยโอเค
เขาไปดูไลน์หรือว่าไปเช็คลูกผมไม่รู้นะ
มันต้องลงอ่ะไม่งั้น
น่าจะต้องขึ้นขวา
ซ้าย
ซ้าย เด้งไป โอ้โห
เออ
โอ้โห
เราก็ตีดีนะแต่ว่าทำไม
เก่ง เก่งว่ะเอ้ยก็ไม่ใกล้ดีนะ
ไม่ใกล้
เบอร์ดี้ครับ
ยัง
กลับมา all square เบอร์ดี
โอ้ยกลางห้ลุมเลยว่ะ
เราจะไม่เสมอกันครับ
เออเคยเคย
จบหลุมสอง
ให้ให้ให้อันนี้ขอซ้อมสักลูก
all square หลุมที่สามครับพาห้า ห้าร้อยยี่สิบหลา เกมกลับมา all square เลี้ยว
ไม่น่าเสียโอ้โหต้นไม้
เอ้ย เสียใจเสมอกันสักหลุมก็ได้ friendly match โอ้โห
ยืนไม่อยู่ครับโทษครับ
โอ้โหเต็ม tracer ถอยไป <laughs> เกะกะจริงๆ โอเคสวยครับ
balance แย่จัดใครเขาบอกตีตีกอล์ฟให้เดินไปข้างหน้า
<laughs> มันติดอยู่นี้ปอมไปนู่นแล้ว ปอมสอง on แล้วเหลือสองร้อยเจ็ดสิบหลาอย่าติดขอบนะ โอ้โห
โอเคโอเค ซูมให้
โอ้โหเลยปอไปนิดเดียวเองเหลือเท่าไหร่
สองร้อยสิบยี่สิบ
โอ้สองร้อยยี่สิบ เฮ้ย
ไม่ถึงอ่ะ
เอ้ย โอเค
เฮ้ยถึงอ่ะ
ลงไปยัง
ร้อยเก้าสิบเอ็ดหลาเหล็กห้าหรือเปล่า
คือ เลขหกครับ
โอ้ โอ้สวย
ถึงป่ะ เฮ้ยเด้งอะไรอ่ะ
ข้างธงอีกแล้ว
โอ้โห
เฮ้ย
เหล็กหกเนี่ยนะ เปิดประมูลไหมครับเหล็กหก
เกินไป
พอพัดอีเกิลทะลุมา โหน้ำหนักน้ำหนักน้ำหนัก น้ำหนัก มาครับ มาครับคือถ้าไม่ลงน่าจะแพ้หลุมเนี้ยแค่ที่ขอธงออกได้ไหมครับ
นึกว่าจะขอเลยหก ตก
<laughs>
โอ้ย้
โอ ย
อ๋อมีลายให้ดูนะเมื่อกี้
ถ้าลงไปจะเป็นหลุมที่สิบเอ็ดติดต่อกันที่เราไม่เสมอกันนะ เฮ้ย
ลายคืออะไรอ่ะเมื่อกี้
มีลองซีด
โทษครับเทดดี้ขอบคุณครับ
ปอชนะไปครับหลุมสาม จบหลุมสามปอนำหนึ่งอัพโอ้โหน้ำสวยงาม
ไม่ถึงอีกแล้วเหรอ
ถึงป่ะเหมือนหลังลูก
เออ
ทรายป่ะครับ ผู้ต่อสู้ตกทราย เราตกน้ำ
โอ้โห ดันดัน
โอ้ยเมื่อกี้ปิดไม่ทัน
ดัน
ไปไหนมาเนี่ย
หน้าทรายไม่ทราย
เฮ้ยเมื่อกี้วงอะไรอ่ะขอโทษครับทุกคน
<laughs> ไว้ตีทีเดียวนะ
วงแปลกๆกำลังคิดอยู่ว่าจะลอย ลอยไปหรือว่าวิ่งไปดี
แต่ลูกมันแบบมันจะขึ้นได้ปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
จมขนาดนั้น
จะโยน
ดีคิวนะ
<laughs> โยนโยนหมายถึง
อ๋อ
<laughs> แบบ
ได้อยู่
เฮ้ยขึ้นขึ้นซ้ายไม่ใช่เหรอ
ไม่เสีย
เอ้ย
ถือว่าดีมากเลยนะ
เอ้ยโอเค กลางบ่อ ขึ้นให้เหมือนนะ ให้เหมือนซ้ายนะ ขึ้นไปแล้ว ดูดิ
โอ้ยโอเค
รับได้รับได้ ปอพัดก่อนครับลายซ้ายถ้าลงจะรู้สึกกดดันมากเลย หัวลูกเนี้ย เอ้ยเปิดออกไป
พัดเปิด
เราจะเสมอกันที่โบกี้นี่แหละไม่ใช่เบอร์ดี้
เขามีโอกาสแล้ว เสมอกันสักหลุมแหละ
ไม่ได้ โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
เรียบร้อย จบละ
โอ้ย เสมอกันสักทีหลังจากสิบสองหลุม
ในที่สุด ในที่สุด
จบหลุมสี่ครับ
ลายมันเยอะปะโถเมื่อกี้
ยังตามอยู่หนึ่งหลุมสี่เมื่อกี้กำลังกุ้มใจกันอยู่มันด็อกเล็กซ้ายไม่รู้ตัดไปทางไหน เอ้ย สวยเหรอ
โอเคเนาะ
น้ำป่ะครับ ผมว่าเขาน้ำนะเมื่อกี้
ไม่น้ำ ฮึบ
มากไปป่ะวะ
ฮึบ
ตกน้ำลูกแรก เมื่อขึ้นสามตรงนี้ร้อยเก้าสิบหลา
อ่า เดี๋ยวก็ลงอีกอะ
เลขหก เอ้ย
หลังหน่อยหน่อย
หลังลูกไปป่ะ
ข้างหน้ากรีน
โอ้อีกนิดเดียวเอง
มันไม่ใช่ไม้เม้ยอะไรเนาะตีได้เนาะ
เดี๋ยวดูนะว่าเขาจะทำไง <laughs> ถ้าคนตกน้ำนี่ก็น่าจะได้วิวเยอะนะ เฮ้ยโหเก่งว่ะโคตรเก่ง
ซ้ายเหรอ โอ้ยข้ามโอ้ยสปิน มันข้ามไปแล้ว
ตกใจ
โอ้
เก่งแล้วเดียว save par ร้อยหลายังพูดเลย save par ลงแน่
เสียงแบบยาก โอเค
โอเคช็อตสามของปอครับยังได้เปรียบอยู่
ซ้ายอีกแล้วเหรอ
โอ้โห โอ้เก่งเอ้ยลงไปเลย
ลงไปเลยโอ้
โอ้โห มาร์คมาร์คมาร์คเก่งมากเก่งมากต้องลงอ่ะไม่ลงก็ จี จี
โอ้โหเสียงดังมาก
โอเค ดูนะครับเวลาลูกสะบัดมันเป็นไงพาเพื่อขึ้นนำสอง up โอ้โหนิ่งๆว่ะ โอ้ย
เออเหนื่อยวะเหนื่อย
จบหลุมห้าปอขึ้นนำสอง up แล้วครับ
Yeah
อ้า หลุม หกครับ ต้องตัด โอ บี ไปเลยนะครับแคดดี้บอก โหสวยจัดสวยจัด
Yeah
สวยมาก เสียงหลงเลยเมื่อกี้
โอ้ย ข้ามไหมข้ามไหม
ครับ
เคลียร์นะ
โอเคนะ สวยตรงนั้นอ่ะเขาบอกให้ตัด
เท่าไหร่เอ่ย
ร้อยสี่สิบ
เลขหกนะครับ
เหล็กเก้ากับหลังก็ถือว่าเหล็กหกว่ะ
<laughs> เลขเก้า อู้ กิ๊กซ้ายดิ
อีกขวาสิเมื่อกี้
กิ๊ก
แดดมันจ้าเร็วมากเลยร้อยยี่สิบเอ็ดหลา ไม่รู้ตรงธงเปล่าเพราะไม่รู้ธงอยู่ไหน ออนขวาครับ ขวาสองหลุมทางขึ้นพัตเบอร์ดี้ก่อนลงไปเพื่อกดดันก่อน
โอ้โหโอ้โหโอ้โหหลุด
โอ้โห
เบาไปหน่อย
โชคดีเมื่อกี้เอ้ยถ้าลงก็ดอมมี่แล้วนี่วันนี้เขามาดุเว้ย ถึงหรือเปล่า
โอ้
โอ้โห good roll
<laughs> ขอบคุณมาก
good roll good roll
โหมาร์กอยู่นู่น
ไหนอะ
มาร์กอยู่นู่น
อ๋ออ๋อโทษโทษโทษ
อ่าใครใครเออ แขนเป็นไรวะเนี่ย
<laughs> พัดเพื่อไม่โดนดอมมี่ครับ
โอ้โห
จบหลุมหก หกปะ
หกปะ
หกหกหกตามอยู่สองครับ
ครับผม
ยังทันอยู่ยังทัน หลุมเจ็ดครับ
ขอที่ดีกว่า
นี่ไปดูปลายโฮนวันก่อน Bangkok Airways
ครับ
สมิติเวชชลบุรี Beyond Green bangpakongriverside หลุมเจ็ดพาสาม สองร้อยสิบสี่หลาโคตรไกล
หงหายละ
พุ่งออกไปขวาพยายามเลี้ยวอยู่
โอเคนะ
โอเคโอเค
สวยโอ้ยเข้าไปแล้ว โคนมาหนึ่งละ
ลงแล้วเนี่ย
โคนมาหนึ่งละ
เขาบอกให้ดีใจ เย้
<laughs> เฮ้ยดีใจแล้วเหรอ
เผื่อไว้ก่อนไงมองไม่เห็น
มันเข้าไปอยู่นะโอ้ยใจ ใจวูบวาบอีกแล้วโอ้
เสร็จแล้วเหรอ
โอ้
โธ่ดีใจมาถ้าไหลมาอีกนี่เกือบสมิตเวทแล้วนะเมื่อกี้ จำได้อันเดียว เมื่อกี้มีอะไรอีกนะ Bangkok Airways ปอสั้นครับปออยู่นู่นเลย อันนี้จะให้ขึ้นว่า second shot หรือว่าขึ้นว่า birdie chip
birdie chip
โอเค
โอ้ย
ชิปมาแล้วครับ
second shot
เฮ้ยโอเค เฮ้ยโอเค สวยปอ เบอร์ดี้เพื่อปลดครับ
โอ้โห
เบอร์ดี้
โอ
จบหลุม้เจ็ดปลดแล้วเหลือหนึ่ง
โหดจัด
โอ้แคดดี้สุดยอดหลุมแปดพาสี่สี่ร้อยสิบเจ็ดหลา dogleg ขวา
อืม
ผมตามมาแล้วเหลือหนึ่ง <laughs> จริงเหรอ
เสื้อส้มอะ
โอเคแหละตรงนั้นอ่ะ คืออะไร ก็ยังอยู่เหรอวะ วันนี้วันนี้ฉายาคุณปอเฉียดน้ำนะ
เฉียดเฉียด
หน้าทีมโหดมากลูกนี้ เหลือร้อยเจ็ดสิบใช่ป่ะ
ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบหน้าทิม โหเก่งโหเก่งมาก อยู่ไหนอะ
วันนี้ระยะแบบ
ทำไงให้มันลอยได้ขนาดนั้นวะ
ระยะไม่ได้เลยวะ
เกือบตาย นี่ โอ บี เอ้ยนี่ร้อยห้าสิบ
<laughs>
โอ บี ทางนู้น
โอ บี ข้ามถนนเฉยๆ
ป้า
ขวาไปหน่อย
โอ้ย
กิกซ้ายไป
กิกดีๆ
โอเค เข้ามาละ
ทำไมวันนี้สั้นน่ะ
อ่ะเช้าอยู่
ไปตีความกันเอาเองนะครับ มาแล้วมาแล้ว
ขวาลูก
เช็คดี ขวา ไล่ขวา
ไม่ง่ายเลย
ขวาสามหลุมทางลง กิฟก็ดีใจแล้ว เบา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 
โอ้ยพอพอ รู้เลยรู้เลยรู้เรื่อง
เสียเปรียบเฉย โอ้
โอ้โหเฉียด ใจหายใจคว่ำ
โอ้ย สามพัดโบกี้
เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยช่วงเนี้ยสามพัดเนี่ย
เฮ้ยปอมาพัดเพื่อชนะแมตช์เลยเหรอลงจบเลยนะเนี่ย มันอยู่สถานการณ์นี้ได้ไงถ้าไม่ลงแล้วเสมอดอมมี่ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกี่ยวหลุม
ไม่โดนหลุมอะ
โอ้ย โอ้ย เฮ้ยไปเราไปหลุมสุดท้ายกัน
โอ้
ปอนำหนึ่งอัพครับ โอ้ยรอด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 ทุกคนได้เห็นหลุมเก้าครับ
โหอะไรวะ
เป็นไงครับวันนี้ทุกคนได้ยินเสียงไหม
เนี่ย
ฟู ยางแตกครับรถ
มา ไม้เราเยอะอะมันมัน มันดันอะ
ขอโทษครับถุงมีสิบแปดไม้
โอ้โห
ยางแบนเลยโมคะวันนี้จบจบ หลุมเก้าหลุมสุดท้ายปอนำหนึ่งอัพเป็นพาห้า dogleg ขวากรีนไปอยู่ขวาตรงคลับเฮานู่นเลย โอ้โหสวยมาก ใช่เลยอะ ตรงนั้นคือใช่เลยอะ
โอ้โห โอ้ สายหน่อยหน่อย ไม่รู้อะ
มันจะมีน้ำเว้าเข้ามาเยอะเหมือนกัน
โอ้โห
สวย ตรงนั้นแหละ
ตีแบบ
เหลือสองร้อยเท่าไหร่
สองร้อยสิบแปดครับ
สองร้อยสิบแปดหลาระวังพลาดแล้วเสมอนะ โอ้โหโคตรสวย โอ้โคตรสวย ออนแล้วมั้ง ออนข้างหลังลงแล้วแหละ ร้อยยี่สิบหลา
ซ้ายไปหน่อย
ดึงไปวะ ทะลุไปวะ อ๋อนะปิดฉากสวยๆหน่อยน่าจะไม่รอดแล้ววันนี้หมดกำลังใจเลยเจอสองออนแบบนั้น
เฮ้ยพัดก่อน
ถึงปะละ
โอ้ตรงเป๊ะ
โอ้ยใหญ่
โอเคครับ
พาครับ มาเรามาดูอีเกิลดีกว่า
โอ้จะพัดทำไม จะพัด
เลิกดีกว่า
จะพัดทำไม
<laughs> ต้องยอมเขาแล้ววันนี้ สองมา on ขนาดนี้พาห้าไกลด้วยปิดฉากอีเกิลให้แฟนคลับดูหน่อยเร็วสามพัตเพื่อชนะแมตช์ครับ
ถ้าพัดไปเกาะนี่โดนด่าปะ
โดน ถึงไหมเนี่ย ถึงไหมเนี่ยโอ้โหอีเกิลด้วย โอ้ ยอมยอมจบงี้ค่อยสมศักดิ์ศรีหน่อย
เออ ขอขึ้นบอร์ดขอใบประกาศด้วยครับ
อีเกิลเหรอ
อีเกิล
โอ้สุดยอด
ผมครับ
ฉายด้วยอีเกิลวันนี้
ขอหน่อยขอหน่อยหลังโฮเวนวันไม่ไหววะ
วันนี้ปอชนะไปสอง up ตอนนี้แมตช์กลับมาเสมอที่สองเท่าแล้วครับโห ก็จบไปแล้วกับการแข่งขัน The Match Series แมตช์ที่สี่ซีซั่นสอง เขาล้างแค้นได้สำเร็จหลังจากแค้นมานาน
ขอแค่ไม่โฮเวนวันก็พอสู้ได้
ก็วันนี้จบไปนะครับปอสอง up มามาถึงหลุมสุดท้ายโดน eagle ไป ยอมยอมยอมวันนี้ ถ้าต้องโดน eagle แล้วแพ้ไปก็ต้องยอมนะครับ โอเค ก็จบไปแล้วกับ The Match Series Match ที่ สี่ นะครับ อย่าลืมติดตามชมในแมตช์ที่ ห้า ว่าเราจะไปที่ไหนกัน ก็เดี๋ยวค่อยติดตามกันว่ามีอะไรนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามชม The Match Series นะครับ ผมกับปอก็ตั้งใจจะลุยต่างจังหวัดกันให้ได้มากที่สุด ช่วงนี้อาจจะลำบากนิดนึงไม่ค่อยมีเวลา
อือฮึ
ก็พยายามออกมาไกลๆนิดนึง วันนี้มาฉะเชิงเทราก็ถือว่าต่างจังหวัดอยู่
ไกลอยู่ไกล
โอเค ไปแล้ววันนี้ขอบคุณที่ติดตามชม อย่าลืมคอมเมนต์ข้างล่างนะครับ ว่าเชียร์ใครหรือว่าชอบอะไรบ้าง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Vasin Teegolf แพ้ว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วันนี้ไปก่อนละ
คิดถึงโฮนวันไว้
<laughs> ไปแล้ววันนี้ บ๊ายบาย